มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกคือเมาส์ วิธีเปิดนะคะ หันมาข้างหลังนะ มันปิดอยู่แล้วนะ มันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง มีบลูทูธอยู่นะคะ เราก็เลื่อนลงมา พอเลื่อนลงมามันก็จะมีไฟแบบนี้นะคะ กระพริบอย่างนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาที่การตั้งค่า แล้วมันก็จะมีเมาส์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ จับคู่ นี่ค่ะ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลย แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนะคะ ง่ายเหมือนกัน เราอันนี้มันเป็นตุ่ม off อันนี้ใช่ไหมคะ เราก็กดทางขวาเพื่อเป็น on นะคะ แล้วก็กดตุ่ม connect อีกรอบหนึ่งค่ะ มันจะเป็น Wi-Fi อย่างนี้นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาเลยค่ะ การเชื่อมต่อถือว่าดีมากเลยนะคะ ถือว่าไวมากเลย เนี่ยค่ะ มันจะเชื่อมต่อให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปากกา ปากกาอันนี้รุ่นของ Goojodoq นะคะ น่าจะเป็นรุ่น 11 Plus หรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เราก็จะกดข้างบนนะคะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 วิมันก็ขึ้นแล้วค่ะ มันจะเป็นไฟสีน้ำเงินอย่างนี้ เราก็รอให้สัญญาณมันขึ้นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ Goojodoq 11 Plus เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ จับคู่ เนี่ยค่ะ มันเชื่อมต่อแล้วง่ายมากอะค่ะ ไวมากด้วย เดี๋ยวจะมาลองรีวิวแต่ละอย่างให้ดูกันนะคะคร่าวๆว่าเป็นยังไง ขั้นตอนแรกก็คือจะลองใช้เมาส์ก่อนนะคะ ลองขยับเลื่อนดู มันก็ได้ปกติเลยนะคะ หรือจะเป็น คีย์บอร์ดก็ใช้ได้นะคะ แล้วสามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษได้เหมือนกันนะคะ แค่กดตรงนี้ หนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ แค่กดตุ่มเดียวตุ่มนี้ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้เลยนะคะ เราลองพิมพ์คำว่า I love you ก็แล้วกันนะคะ ง่ายๆ LOVEYOU เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะคะ เราก็ใช้เมาส์คลิกเอาอยากได้แบบไหน มันมีเพลง มีนู่นนี่นั่นเราก็คลิกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้อะไร ต่อไปคีย์บอร์ดนะคะ ถ้าเราอยากเป็น สมมติว่าเรากำลังพิมพ์คำว่ากระโดดใช่ไหมคะ กระโดด เราก็เขียนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน กรอกะ แล้วข้างบนนะคะ มันจะอยู่ข้างบน เราก็กดแค่ตรงนี้ แล้วก็จึ๊บ มันก็จะเป็นให้เลยนะคะ นี่ สมมุติว่าเรา ฟัง YouTube อยู่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ว่า เราจะให้หยุด หรือว่าเราจะให้ไป เราจะให้หยุด หรือเราจะให้ ย้อนกลับ หรือจะให้ถัดไป แล้วก็จะมีปุ่มลดเสียง เพิ่มเสียง แล้วก็มีตุ่มไฟด้วยนะคะ เราอยากให้ไฟน้อยเราก็กดได้เลย เราอยากเพิ่มแสงเราก็กดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ลดลงมาได้ค่ะ ลดเสียง แล้วก็เพิ่มเสียง ก็สามารถล็อกหน้าจอได้ในตุ่มเดียวเหมือนกันนะคะ คือตรงนี้จึ๊ก หน้าจอเราก็จะล็อกให้เลยนะคะ เปลี่ยนสีของ คีย์บอร์ดได้ด้วยนะคะ เช่นกดตรงนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะดับ แล้วก็กดอีกครั้ง มันก็จะเป็นสี แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยตรงที่ว่าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดปุ๊บ มันก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่ง ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ลองกดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นสีหนึ่งสี อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นสี มันก็จะไล่ไล่สีไปนะคะ อันนี้หรืออันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวเลยค่ะ นี่ค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบสีไหนสีหนึ่ง เราอยากได้ทุกสีเลย เราก็สามารถกดเปลี่ยนได้นะคะ คือตรงนี้ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนสีค่อยๆจาง แล้วก็มันจะเปลี่ยนเป็นสีถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะน่ารักมากเลย เวลาทำงานนะคะ ก็จะชอบอันนี้นะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีนู้นสีนี้เรื่อยๆ เนี่ยค่ะ รีวิวปากกานะคะ ปากกาอันนี้ เนี่ยค่ะ เราก็คลิกได้ปกติเลยนะ สมมติว่าเราจะอยากจะตกแต่งโปรไฟล์ YouTube เราก็สามารถเอาลงรูปอันนู้นอันนี้อันนี้ลงได้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถ พิมพ์ เขียนหรือวาดรูปก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะลองมาวาดรูปให้ดูนะคะ ลอง เอาเป็นง่ายๆเนาะกอไก่ขอไข่อ่ะ เป็นภาษาอังกฤษบ้าง A B C เนี่ยค่ะ มันก็จะเขียนได้เลย หรือลองวาดเป็นรูปดาว มันก็เขียนได้ปกติเลยนะคะ แต่มันจะไม่เหมือนกับ Apple Pencil ของเขาเลยก็ตรงที่ว่าสมมุติว่าเราจะไล่สีค่ะ สมมุติเราจะไล่สีแบบสีอ่อนสีเข้มอย่างเงี้ย เราก็จะไล่ไม่ค่อยได้ นอกจากว่าเราจะเหมือนแบบเอียง เนี่ยค่ะ มันก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในเรื่องการวาดรูปภาพเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าถ้าใช้งานปกติโดยรวมถือว่าดีเลยนะคะ เพราะอย่างไม้ไม่ค่อยวาดรูปภาพนะคะ เพราะว่ารูปภาพไม่เป็นเนาะ ก็จะเขียนปกติหรือว่าวันไหนที่เราไม่ใช้คีย์บอร์ดนะคะ เอาแต่ iPad แล้วก็ ปากกาอันนี้ไปทำงานข้างนอกนะ ก็จะใช้อยู่แค่2อันนี้ค่ะ ก็จะแค่กดตรงตึ้งๆ แล้วก็แบบ โอเคมีวาดนิดนึง หรือว่าแบบส่งนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้วาดรูปแบบจริงจังนะคะ แต่ถ้าคนจริงจังอ่ะต้องใช้ปากกาของเขาถึงจะดีอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราอยากลบอ่ะก็ลบได้อ่ะ อันนี้ก็ได้ ว่าอันเนี้ยค่ะ มันจะมีเหมือนกันปุ่มโฮมเราแค่กดหนึ่งครั้ง เนี่ย แต่อันเนี้ยนะคะ มันก็จะมีเหมือนแบบปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันกดยังไง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้ว ให้คนเห็นไหมเลยเนี่ยค่ะ เรากดแบบไวๆ มันก็จะลด มันก็จะเพิ่มเสียงให้นะคะ แต่ลดเสียงไม่แน่ใจว่ายังไง แล้วก็ถ้าเรากดตรง เราจะกลับหน้าบ้านของเราก็จะกดตรงโฮม แต่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ บางทีมันก็ทำ บางทีก็ไม่ทำเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ อยู่ดีมันก็ติด เนี่ยมันก็จะยากหนึ่ง ซึ่งเราใช้มือกดออกดีกว่า แล้วก็สมมติว่าเราอยากปิด ไม่ใช้แล้ว เราก็แค่กดค้างข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟมันก็จะไม่ขึ้นแล้ว มันก็จะปิดแล้ว อย่างคีย์บอร์ดก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้แล้วเราก็แค่ปิดแค่ ตุ่ม off เนี่ยค่ะ มันก็จะปิดให้เราแล้ว อันนี้เราไม่ต้องกดก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเรากดรอบหน้าเราก็สามารถใช้ได้เลยเนาะ เมาส์ก็เหมือนกันนะคะ แค่กดตุ่มให้มันอยู่ระหว่างกลางขึ้นกดขึ้นตึ๊ก เนี่ยค่ะ มันก็จะปิดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือสมมุติว่าเราปิดแล้ว แล้วเราอยากใช้งานใหม่ เราจะต้อง มากดตรงนี้กดตรงนี้เพิ่มไหม หรือว่าต้องมีการตั้งค่าเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนคือง่ายมากเลยค่ะ สมมุติว่าเราเชื่อมต่อแล้วใช่ไหมคะ เราเคยเชื่อมต่อจากบลูทูธแล้ว แล้วมันเหมือนมันจะจำของเราอะค่ะ แต่ถ้าเราเปิดบลูทูธไว้แล้วนะ มันก็ไม่ต้องเปิดบลูทูธนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดบลูทูธตลอดอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องเปิดบลูทูธนะคะ เราก็สามารถไปที่ เนี่ยค่ะ เลื่อนไปที่ on แล้วก็เปิดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปากกาก็เหมือนกันนะคะ มันก็จะเชื่อมต่อให้เราเลยเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเชื่อมต่อให้เราได้เลย เนี่ยค่ะ เราก็พิมพ์ได้เลย ข้อดีของมัน ราคาไม่แพงแล้วมันก็ดีเกินคาดนะคะ เกินราคา สำหรับไม้นะคะ แต่ก็มันจะมีบางช่วงถ้าเราสมมติว่าเรา connect นานๆ แล้วเหมือนแบบเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ย มันก็จะมีดับไปใช่ไหมพอดับไปปุ๊บเราก็จะ ไฟมันก็จะดับไปด้วยนะคะ ตรงเนี้ย แล้วเราก็จะเร่งเร่งมันแล้วก็กดกดกดแล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็เราก็ค่อยพิมพ์ใหม่อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็มีเคยลืมเหมือนกันนะคะ บางทีเคยลืมเปิดทิ้งไว้ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดเลยนะคะ มีเคยเปิดทิ้งไว้ ถามว่าโอเคไหม ก็โอเคนะ คือแบบเปิดทิ้งไว้แล้วเหมือนแบบ มันจะดับอัตโนมัติอะค่ะใหม่ แต่ว่าถ้าเป็นเมาส์อะ อาจจะแบตอาจจะหมดไวนิดนึง แต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยค่ะ คือสบายมากเลย เรื่องการใช้งานนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันใช้งานได้นานแค่ไหน สำหรับปากกาเนี่ยก็คือว่าได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ เคยออกไปข้างนอกทำงานหนึ่งวันนะ ก็ใช้ได้ก็อยู่กับเราได้ทั้งวันเลยนะคะปากกา ถ้าเราชาร์จไปเต็มนะ เพราะว่ามันไม่โชว์ขึ้นนะคะ ว่าประมาณมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับคีย์บอร์ดเหมือนกันค่ะ สบายมากเลยค่ะ ทั้งวันก็อยู่ได้ แต่ถ้าเป็นเมาส์อาจจะแบตอาจจะหมดไวนิดนึง รู้สึกว่าเมาส์อะเหมือนแบบ ด้วยแบตเตอรี่หรืออะไรสักอย่างค่ะ มันไม่ใหญ่เหมือนอันเนี้ยค่ะ มันเหมือนแบบ มันก็เลยทำให้แบตหมดไวมากเลยอะค่ะ ถ้าเราใช้นะคะ อันนี้ประมาณ 1 วัน ถึง 2 วัน ก็คือต้องชาร์จแล้วค่ะ ถ้าอันเนี้ยถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็คือประมาณ 2-3 วัน ประมาณ2 วัน 3 วัน 4 วัน แล้วแต่การใช้งานของเราด้วยนะคะ แล้วก็ปากกาก็เหมือนกันค่ะ ปากกาก็ประมาณ สำหรับไมล์แล้วไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ก็คือใช้ แต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกวัน แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากอะไรเงี้ย ก็ประมาณ 3 วัน 4 วันเหมือนกันค่ะ โดยรวมทั้งหมดนี้ก็คือถือว่าดีมากเลยนะคะ แล้วก็ชาร์จแบตเขาก็จะมีชาร์จให้นะคะ เนี่ยสมมติว่า แบตหมดเนี่ยไหมคะใช่ไหมคะเขาก็จะมีที่ชาร์จให้คือนี้นะคะ มี แบบนี้นี่แบตหมดเราก็สามารถชาร์จแบตได้เลย แล้วก็ ปากกาก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ซึ่งสายชาร์จที่มายซื้อมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะมี3หัวให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม บ๊ายบาย